สวัสดีครับ รายการเคียงบ่าเคียงไหล่อาทิตย์นี้ อาจารย์สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์จะพาคุณผู้ชมไปไกลถึงจังหวัดหนองคาย ไปดูกันนะครับว่าเขามีการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอย่างไร ถึงทำให้หนองคายได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับเจ็ดของโลก ส่วนคุณผู้ชมที่นิยมทำบุญด้วยการปล่อยเต่านะครับ วันนี้คุณอุ๋ยและชมรมคนรักเต่าจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมดีๆในการช่วยเหลือชีวิตเต่า ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในเคียงบ่าเคียงไหล่วันนี้ครับ วีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสย สะพานไทยลาว นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดหนองคายที่บ่งบอกถึงจุดเด่นของเมือง หนองคายเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นอันดับเจ็ดของโลก เป็นเมืองที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งระบบการจัดการด้านสาธารณูปโภคที่ดี ค่าครองชีพก็ไม่สูงนัก ทำให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่มีความสุข วันนี้นะครับ อาจารย์สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์จะไปไกลถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เพื่อไปดูว่าเขามีระบบการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอย่างไร จึงทำให้หนองคายเป็นเมืองที่ติดอันดับเมืองที่น่าอยู่ของประเทศไทย ติดตามชมได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงหนองคายจะคิดถึงอะไรครับ
ถ้าพูดถึงหนองคายนะฮะเขาก็จะนึกถึง แหล่งท่องเที่ยว
อืม
สิ่งที่เราได้เปรียบข้อที่หนึ่งอาจารย์ก็คือว่าด้วยภูมิศาสตร์ทางการปกครองที่หนองคายเนี่ย
ครับ ครับ
มีพื้นที่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงกว่าสามร้อยสามสิบกิโลเมตร
โอ้ยาวตลอดเลยครับ
ยาวตลอด ประกอบกับนครเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนี่คือข้อได้เปรียบ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มาหนองคายเขานึกอันที่หนึ่งก็คือไปเที่ยวที่ประเทศลาว จะต้องผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาว
อืม อืม
นะฮะนี่คือหลักก่อน
สะพานมิตรภาพแม่น้ำโขงเวียงจันทร์
ครับนี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวเขาจะนึกถึงนะฮะแต่นี่คือทั่วไปแต่ถ้าหากว่าเป็นเทศกาลเนี่ยแน่นอนครับวันสงกรานต์ต้องหลวงพ่อพระไสย
อ่าครับ ครับครับ ครับ อืม
ซึ่งเป็นพิธีอันยิ่งใหญ่และอันศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องคนหนองคายที่เชิญองค์หลวงพ่อมาสงลงมาสงน้ำเนี่ยมีประชาชนมาร่วมเป็นหมื่นนะฮะแต่ละปีเนี่ยก็จะมี
อืม อืม
คนที่ไปไปไปยกองค์ประกอบ มีพระหัตถ์มีเกียรติอะไรท่านเนี่ย
อืม
ก็มีผู้ว่าผู้การนายกอบจนายกเทศบาล
อืม
จะเป็นหลักสี่คน
ครับ
เมื่อกล่าวถึงหลวงพ่อพระไสยแล้ว ชาวจังหวัดหนองคายจะเคารพบูชากันมาก เพราะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หลวงพ่อพระไสยประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัย ตามตำนานเล่าว่าอัญเชิญมาจากอาณาจักรล้านช้าง และระหว่างทางที่หนองคาย เกวียนที่อัญเชิญหลวงพ่อพระไสยได้เกิดหักลงมา ทำให้อัญเชิญต่อไปไม่ได้ จึงอัญเชิญประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัยแห่งนี้ครับ
อีกเทศกาลหนึ่งก็คือตุลาบั้งไฟพญานาค
ครับ อืม
เนี่ยคนจะนึกถึงหนองคาย
ครับ
ก็จะมาหนองคายอย่างล้นหลามมากอย่างมหาศาล
อืม ครับ
ก็กลายเป็นว่าหลักของเราคือว่าคนมาเที่ยวเป็นเมืองที่อยู่ตรงข้ามกับลาวได้มาข้ามสะพานได้ไปดิวตี้ฟรีได้ไปประเทศลาว
และนอกจากนั้นนะครับยังมีงานบวงสรวงอนุสาวรีย์ปราบฮ่อที่มีชื่อเสียงของทางจังหวัด ซึ่งทางประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการทำสงครามกับกบฏจีนฮ่อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ยกทัพไปตีจนฝ่ายกบฏแตกพ่ายไป จึงมีการสร้างอนุสาวรีย์ปราบฮ่อเอาไว้ เพื่อรำลึกถึงเหล่าทหารที่เสียชีวิตไปครับ ดังที่เห็นนะครับว่าเมืองหนองคายเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ มีพระคู่บ้านคู่เมือง และมีปรากฏการณ์ของบั้งไฟพญานาคอันน่าตื่นตาตื่นใจ รวมไปถึงความงามของแม่น้ำโขงและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวหนองคาย ทุกอย่างนี้ล้วนแล้วแต่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนเป็นจำนวนมากเลยครับ
นอกจากนั้นหนองคายยังมีกิจกรรมที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะมีมาราธอน
ครับ
สำหรับนักวิ่งที่มาจากทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ
นี่จัดทุกปีเลยอาจารย์
จัดทุกปีเลยนะ
อยู่ที่ว่าปีใดบรรยากาศที่ที่ได้เนี่ยก็จะวิ่งข้ามไปข้ามสะพาน
อืม อืม
แต่ถ้าปีใดเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายอย่างก็จะวิ่ง รอบเมือง
อืม
แต่ว่าจะเป็นเทศกาลที่คนมาเยอะมาก
ครับ
ก็แต่ละปีนี้เท่าที่ผมคุยกับชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพจังหวัดหนองคายเนี่ยเขาจะ ประมาณการคนมาเนี่ยประมาณ ปีละ ห้าพัน คนนะฮะ
อืม
แล้วก็มาบวกคนที่นี่เนี่ยก็เรียกว่าล้นหลามไม่แพ้เทศกาลใดๆ
ครับ อืม
ก็จะมีการวิ่งที่เขาจัดเส้นทางนะที่ผมดูบางทีก็เลียบโขงบ้าง
ครับ อืม
บางทีก็มาถนนมิตรภาพบ้าง
ครับ
จนมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีกีฬาระดับนานาชาติก็คือไตรกีฬาอาจารย์
อ๋อ
ไตรกีฬาที่
ก็วิ่ง
วิ่ง
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำแล้วก็จักรยาน
จักรยานอ่าครับ
ครับ นั่นเขามาสองปีซ้อนเลย
อืมครับ
แล้วเขาก็จะมีว่ายน้ำแม่น้ำโขงนะ
ครับ
ว่ายน้ำเสร็จขึ้นมาตรงตรงท่าน้ำมาปั่นจักรยานต่อเขาก็แข่งกันสองวันนะ
อืม อืม
ก็ผลจากเนื่องจาก การเรียนรู้ว่าธรรมชาติหนองคายสวยงามเนี่ยเขาก็มา
อืม
งานหนองคายมาราธอนก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับ ที่มีการรณรงค์ให้คนหันมาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยกัน นับว่าจังหวัดหนองคายมีต้นทุนในการสร้างมูลค่าให้กับท้องถิ่นมากพอสมควร ในช่วงหน้าครับ เราจะมาดูกันว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีนโยบายในการบริหารท้องถิ่นอย่างไร คอยติดตามชมนะครับ
โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้นายอิสระสมชัย เป็นผู้แทนพระองค์เปิดโครงการ ท่ามกลางเด็กเยาวชนทั้งที่อบรมเรียนรู้กันให้อย่างสร้างสรรค์ และเด็กๆที่เตรียมพร้อมเข้าอบรมพิสูจน์ศักยภาพ พลังความคิดและจิตอาสา
และความปิติที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะกลับไปเขียนโครงการส่งเข้ามา
จากการที่ได้ เป็นผู้ให้
เพื่อคัดเลือกให้เหลือหกโครงการสุดท้าย
ผู้แบ่งปัน จนกลายเป็นการให้ที่ไม่รู้จบ
ที่สามารถลงมือทำได้จริง
ดังนั้นในครั้งนี้โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครั้งที่สาม ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเนี่ย เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าทุกคนรู้จักให้แล้วก็แบ่งปันเพราะว่าทำไปนานๆเข้าการให้ก็จะเป็นการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับพระองค์ก็เลยทรงให้ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยเราต้องทำตั้ง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย คนพอ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำไป เก้าพัน เก้าพัน คนปีนี้เราตั้งเป้าหมายถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนเส้นทางการพัฒนาที่ผ่านมาน่ะมันตกผลึกของคำว่าให้แล้วก็แบ่งปันถ้าเด็กหนึ่งคนให้แล้วแบ่งปันพอเขาโตขึ้นเขาก็จะมีครอบครัว เฉลี่ยของหนังนี้คนไทยครอบครัวก็สามเกือบสี่คน สามจุดสาม คน ครอบครัวอีก สามจุดสาม ก็คูณกับเด็กพวกนี้ นะครับเขาก็จะไปสร้างพลเมืองไทยรุ่นใหม่ที่รู้จักการให้และการแบ่งปันซึ่งไม่มีที่สิ้นสุด นั่นคือการทำทำบุญที่ประเสริฐที่สุด
พลังและความหมายแห่งการให้ที่เด็กๆได้รับการบ่มเพาะทุกนาทีของการอบรม เป็นสิ่งที่ฝังลึกลงไปในจิตใจ และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ที่คนรอบข้างและแม้แต่ตัวเองก็ค้นพบ
การเสียสละค่ะ และการช่วยเหลือเด็กที่ยากไร้ทำให้เรามีความกล้าแสดงออก แล้วก็มีการใช้ความคิด ที่ดีค่ะ
ได้ไปจิตอาสาค่ะไปช่วยน้องๆที่บ้าน เดินน้องๆที่ราชวิถีอะค่ะสบายใจค่ะรู้สึกมันอิ่มบุญดี
ผู้นำต้องกล้าตัดสินใจใช่เปล่าคะ แล้วก็จะแบบเออกล้าในการจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแบบช่วยเหลือแบบ เอ่อคนที่ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบให้เขาได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ย
บางคนที่อาจจะเรียนเก่งแล้วก็ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะช่วยเหลือเขาค่ะทุกคนสามารถทำได้เลยค่ะ
ขณะที่เด็กๆส่วนหนึ่งสมัครเข้าร่วมกิจกรรมโครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครั้งที่สามด้วยความเชื่อมั่นในพลังแห่งการให้ต่างนับวันรอที่จะเข้าร่วมอบรมพร้อมปรับตัวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเตรียมการแสดงไว้อวดสายตาเพื่อนๆแล้ว
อยากเข้าโครงการนี้มานานแล้วอะค่ะ
หนูเตรียมตัวอะไรบ้างก่อนจะเข้าอบรม
ก็มีละครมี การแสดงนิสัย ก็
กิริยามารยาท
กิริยามารยาทต่างๆค่ะ
เป็นสื่อเกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะให้แบบ แบบเยาวชนรุ่นเราเนี่ยค่ะ ไม่อยากแบบเยาวชนรุ่นน้อง หรือว่ารุ่นพี่ของเราแบบไปติดยาเสพติดค่ะ
Miracle of Life ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ภายหลังทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีพระดำริและให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงสานต่อโครงการ โดยเปิดรับสมัครเยาวชนทั่วประเทศร่วมโครงการภายในปีนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน คน พร้อมจัดอบรมภายใต้แนวคิด Head Heart Hand เพื่อสร้างเยาวชนให้มีภาวะความเป็นผู้นำ มีคุณธรรมจริยธรรมและจิตอาสา เปลี่ยนจากผู้รับเป็นผู้ให้ และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อร่วมกันสร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตให้ตัวเองและสังคมต่อไป
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการกันนะครับ หลังจากที่ได้สนทนากับนายกอบจหนองคาย ทำให้เราเห็นว่าเมืองหนองคายมีประเพณีและกิจกรรมต่างๆที่เป็นต้นทุนของจังหวัด ทำให้เกิดมูลค่าในด้านการท่องเที่ยว และก่อให้เกิดรายได้ต่างๆเข้ามาในชุมชนอย่างมากมาย อย่างนี้ชักอยากรู้แล้วครับว่านายกอบจมีนโยบายในการบริหารท้องถิ่นอย่างไร อาจารย์สุพรธรรมมงคลสวัสดิ์จะมาหาคำตอบให้เราครับ
นายกครับอบจเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นผู้นำ
ครับ ครับ
นะท่านมีนโยบายยังไงครับในการบริหาร
ก็เรียนนะครับว่าหลักที่หนึ่งก็คือว่า รัฐบาลนี่เขาจะมอบตีกรอบให้กับท้องถิ่น
อืม ครับ
อย่างผมนี่ได้ตามพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจ
อืม
ซึ่งคณะกรรมการกระจายอำนาจมอบให้หมดสองร้อยสี่สิบห้าภารกิจ
สองร้อยสี่สิบห้าภารกิจ
ก็แทบทั้งนั้นแหละครับที่ทำตั้งแต่พี่น้องประชาชนตั้งแต่เกิด
<laughs> อืม
ยันวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างจะเกี่ยวเนื่องกับอบจ
อืม
คราวนี้ในเรื่องของแนวทางวิสัยทัศน์ของแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันละครับ
ครับ
คราวนี้อย่างผมเนี่ย การพัฒนาและยุทธศาสตร์ที่นี่เนี่ยผมก็จะเอาพื้นฐานทาง ของพี่น้องประชาชนและสังคมอย่างแท้จริง
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีโครงการที่ใหญ่เช่นจะไม่มีหอ สูงหออะไรเนี่ย
ครับ
เราก็ใช้งบประมาณไปสร้างพื้นฐานอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน
อ๋อลงสู่ชุมชน
แน่นอนครับสโลแกนผมติดทุกกลุ่มเนี่ย
อืมนะครับ อืม ค่ะ
พัฒนาอาชีพเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน
การที่คนในท้องถิ่นได้รับการสนับสนุนด้านอาชีพ ก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นดียิ่งขึ้น และยิ่งคนในท้องถิ่นต่างมีงานมีรายได้กันทุกคน เศรษฐกิจในชุมชนก็จะดียิ่งขึ้นตามลำดับ ดังนั้นแม้แต่กลุ่มคนพิการในท้องถิ่น ก็นับว่าเป็นอีกกำลังหนึ่งที่สำคัญครับ ที่จะเป็นแรงผลักดันให้เศรษฐกิจของชุมชนดียิ่งขึ้น ทางอบจ.หนองคายก็ไม่ละเลยที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ โดยการสนับสนุนให้มีการก่อตั้งโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพให้กับบุคคลเหล่านี้เช่นกันครับ
การศึกษานี่ผมเอาจริงเอาจังอาจารย์
ครับ
นอกจากมีเทคโนโลยีให้ทันสมัยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งผมทำเวลานี้ก็คือการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าเอนทรานซ์
อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยผมเรียนหนังสือเนี่ย เด็กกรุงเทพจะได้เปรียบเด็กต่างจังหวัดเพราะมันมีสถาบันติวใหญ่
อ๋อแน่นอน ครับ
คราวนี้พอผมก็มาวางระบบกับครูมัธยม เราก็เราก็พัฒนาเรื่องของการเตรียมตัวนะอย่างน้อยที่สุดเด็กเนี่ย เวลาเขาอยากจะเป็นป่าไม้จังหวัดเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเขาน่าจะรู้เด็กอยากสอบเป็นเตรียมทหารจะต้องสอบมีวิชาอะไรอย่างไรเขาจะเตรียมตัวเหล่านี้แหละครับเราทำมาสามปี
อืม มีกระบวนการให้คำแนะแนว
มีโปรเซสมีอะไรให้เขาให้เขาให้เขาเตรียมความพร้อมทั้งหมด
มีการเตรียมความพร้อม สถิตินี่ชี้ชัดว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้น
เพิ่มขึ้นครับผมก็จะพัฒนาเรื่อยๆต่อไปนี่ผมพูดกับครูมัธยมแล้วว่าในแต่ละกลุ่มโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีห้องแนะแนวในเรื่องอย่างนี้โดยเฉพาะ
หลายภาคส่วนก็เข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
รวมทั้งท่านนายกด้วยที่จะตั้งโรงเรียนฝึกอาชีพสำหรับคนพิการที่จังหวัดหนองคาย
ครับ
นะครับท่านมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ในส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะต้องเข้ามาเสริมอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือว่าอาคารสถานที่ระบบการจัดการเนี่ยต้องเข้ามาช่วยกันนะครับแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นท้องถิ่นใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมเรียนผมต้องดูแลสองอย่างหนึ่งก็งบประมาณในการสร้างอาคารสถานที่สร้างเทคโนโลยีสนับสนุนเหล่านี้อันที่สองก็คือเรื่องของของการประชาสัมพันธ์ให้กำลังใจเขาเหล่านั้นได้เข้ามา เข้ามาร่วมมากๆไม่ใช่บอกว่าคนพิการแล้ว น้อยใจต่อต่อความผิดพลาดทางชีวิตคงไม่ใช่หรอกครับผมคิดว่าถ้าหากว่า แปลงวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยเรียนรู้และใฝ่อย่าง อย่างลึกซึ้งเนี่ยน่าจะได้เปรียบ
อย่างนี้ผมต้องขอฝาก โครงการจัดตั้งโรงเรียนฝึกอาชีพคนพิการกับท่านนายกด้วยนะครับ
ยินดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะท่านยุทธนาศรีตบุตรก็เป็นคนหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์มีมุมมองที่หลากหลายในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นไม่ใช่แค่วิสัยทัศน์และมุมมองนะครับลงไปทำงานกับประชาชนลงไปทำงานกับทุกภาคส่วนต่างๆในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้าไม่ใช่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ทุกๆกลุ่มรวมทั้งคนพิการคนยากคนจนคนในพื้นที่ทุกพื้นที่ของจังหวัดนะครับ